อืม สุดยอด สวัสดีครับทุกคนทันนะครับ วันนี้ท่านจะมากินปลาเผานะทุกคนเป็นปลานิลเผานะ นี่เป็นปลานิลเผา ตัวโตๆเลยทุกคน แล้วก็มีผักสลัดนะครับ มี แล้วก็มีสะระแหน่นะ แล้วก็มีเหมือนเดิมเลยมะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็แตงกวานะทุกคน แล้วก็มีขนมจีนนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มถั่วถั่วตัดนะทุกคน ทุกคนดู เนี่ย ตัวน้ำจิ้มจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เค็ม มันก็คล้ายๆกับซีฟู้ดนั่นแหละ แต่ว่า เขาใส่ถั่วตัดเข้ามา มันจะแบบกลมกล่อมนะ มันจะอร่อย มันจะออกแบบหวานๆ ไว้กินกับปลาเผานะทุกคน อันนี้เป็นปลานิลเผานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองชิมกันนะ ลองชิมกัน เดี๋ยวเอาผัก ผักทุกคน นี่นะ อุ้ย ทุกคน แบบคำโตๆเลย อืม สุดยอด เนื้อหวานมากทุกคน ปลานิลอะถ้าแบบ มันดูยังไงว่าสดไม่สดอะทุกคน เวลาเราลอกหนังเนี่ย เนื้อมันจะไม่ติดกับหนัง แล้วเนื้อมันจะหวานนะทุกคน แน่นมาก อร่อยมาก มันห่อได้แค่ปลา ใส่ปลาเข้าไป นะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้ม สุดยอดทุกคน อร่อยนี่เนื้อนะ ราด ทุกคน อร่อย ตัวนี้ฉันซื้อมานะทุกคนปลาเนี่ย ตัวละแปดสิบเองอะ มันใหญ่มากเลย ดูฝ่ามือ ใหญ่เท่าฝ่ามือของทันสองอันอะ ใหญ่มาก แปดสิบบาทเอง น่าจะโลนึงได้เลยมั้งตัวเนี้ย หมดแล้วทุกคนข้างนึง เดี๋ยวกลับอีกด้านนึง มาครับ กางออกก่อนเดี๋ยวมันแทง มาทุกคน คำโตๆทุกคน โอเคทุกคน กลับเรียบร้อย เละ มาทุกคนกินต่อ เนื้อมันหวานมากนะทุกคน นี่ กินเยอะๆเลยคำโตๆเลย เพียวๆเลยทุกคน อืม มาทุกคน หมดแล้วว่าแป๊บเดียว ใช้มือเลยทุกคน ขูดกันขูด ราดทุกคน ราดเยอะๆเลย อร่อย อร่อยมากทุกคน คำสุดท้ายทุกคนหมดแล้วปลาหมดแล้ว อืม สุดยอด โอเคทุกคนหมดแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ